สวัสดีครับพี่น้อง
พี่สะครผู้ใหญ่ไหมพุ่มยกได้บ้างไหม
พาพี่น้องพาเอฟซีพ่อใหญ่สำลี พาม่วนสุภูสคนนะครับมาอยู่ที่
อ่ะยกได้ยกมาเลยครับยกพุ่มได้ยกมาเลย
สำนักสงฆ์ครับ
พี่สาครครับ
ทรัพย์เจริญครับ บ้าน ห้วยเจริญครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม
พี่สาครครับพี่วันชัยช่วยยกพุ่มหน่อย
พาพี่พน้องครับมาชม
ไปยกพุ่มหน่อย ยกพุ่มหน่อยยกได้ยกมาเลย
งาน ทอดกฐินสามัคคีครับสำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญครับ
พี่รถไปช่วยยกพุ่มหน่อย เดี๋ยวผมจะโห่สามครั้งนะถ้าพร้อมอ่ะ
สำนักสงฆ์
เดี๋ยวผมใส่รองเท้ามาก่อน
ทรัพย์เจริญครับ ไปพี่พน้องครับมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ครับทรัพย์เจริญครับ ชมบรรยากาศครับ แห่ผ้าไตรกฐินครับ รอบ ศาลา
เอาผู้ใหญ่ลองออกไปด้านนอกสิไม่หอมไหม
พระสามองค์ครับขณะนี้กำลังเตรียม
ครับโอเคครับตรงนั้นใช้ได้อยู่
ตั้งขบวนครับ
เดี๋ยวผมจะโห่สักสามครั้งนะ
กำลังเตรียมตั้งขบวนครับ
เสียงเป็นไงไม่รู้ว่าตัวเอง นะครับพร้อมไหมครับเอาพุ่มพร้อม
กำลังเตรียมตั้งขบวนครับผม แห่ผ้าไตรกฐินครับ สำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญครับ สำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญ แห่พระไตรครับรอบศาลาพระสามหลังครับสามองค์ครับ บรรยากาศเตรียมตั้งขบวนนะครับ บรรยากาศ ทั้งเขาครับผมทั้งนี้เป็นภูเขาครับ
นะครับ
อยู่สำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญครับ
จตุพรนะครับพี่หลักเปิดเพลงมันๆเลยแล้วผมจะไม่ใช้ไมค์ตัวนู้นเดี๋ยวจะทิ้งไมค์ตัวนี้
บรรยากาศครับอยู่ที่
ติดพุ่มให้หน่อยอ้าวลุงครับ
สำนักสงฆ์ครับ
ติดพุ่มให้หน่อยครับ เชิญครับเดินเลยเดินเลย
บรรยากาศนะครับแห่ผ้าไตรกฐินนะครับ แห่ผ้าไตรกฐินครับ อยู่สำนักสงฆ์ครับ ทรัพย์เจริญครับบ้านห้วยเจริญครับ บรรยากาศครับแห่พระไตรกฐินครับ แห่พระไตรกฐินครับ สำนักสงฆ์ครับทรัพย์เจริญครับ บรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี พ่อใหญ่สำลีสุขุสุขคนนะครับ ไปทุกที่ ที่ลูกค้าใช้บริการ เอาไอติมเอาไอติมมาส่งครับวันนี้ ได้โอกาสพอดีเลย บรรยากาศครับผม ทอดกฐินสามัคคีครับวัด สำนักสงฆ์ครับทรัพย์เจริญครับ ป้าครับพี่น้องเอาบุญมาฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ตอนนี้อยู่สำนักสงฆ์ครับทรัพย์เจริญครับ อยู่สำนักสงฆ์ครับทรัพย์เจริญครับ ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับเหมาไอติมมาหนึ่งถังครับวันนี้ <coughs> บรรยากาศครับ แห่ผ้าไตรกฐินแห่กฐินครับรอบศาลาพระสามองค์ครับ รอบศาลาพระสามองค์ครับ ขอบคุณเจ้าการเจ้างานเจ้าภาพครับ เหมาไอติมมาครับ
บรรยากาศไทยๆกันสักช่วง
ศาลาครับ ศาลาพระสามองค์ครับ สำนักสงฆ์ครับทรัพย์เจริญครับ
ตั้งวงกันช่วงนี้ตั้งวง
บรรยากาศรอบๆครับผม วิวรอบๆเป็นภูเขานะครับ
นี่พระเจ้ามาแล้ว
ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับไอติมมาส่งครับพี่น้อง
แต่ไม่เป็นไรกับเสี่ยวไส้ด้วยกันเท่านี้ครับผม
แห่พระไตรกฐินรอบครับศาลาครับพระสามองค์ครับ
เดี๋ยวใส่จริงๆผู้หญิงสมัยนี้
สำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญ
อาแต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที อาแต่งตัวออกจากบ้านแต่ละทีถูกการสิ้นดีนะแม่คุณเอ๋ยิ
เชิบเชิบเช บ
เอาผ้าผ่อนไม่เราไม่มีสตางค์ทำไมน้องนางกินขี้เหนียวจังเลย
แห่พระไตรกฐินครับแห่กฐินครับ
ขา ขาวขาวแล้วก็พอไหว
รอบศาลาครับพระสามองค์ครับ
เอาขาขาวขาวแล้วก็พอไหวแต่มันห้องกระถาลายไม่เอาไหนเลย
สำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญครับ สำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญครับ
โอ้ยเอาใจสาวตอนนี้ไม่ได้ขาอะไรนะพ่อขาเรื่อง
เสียวใส่เต็มทนปากถนนตามถนนหนทาง ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่ไม่นา ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่ไม่นา
มีส้นเผามานำครับผมมาร่วมขบวน
กันคนยังนางมากันเพียบเลย
ทอดผ้าไตรกฐินครับ
อยู่กลางถนน กันเลย
มีนักร้องนะครับผมหลงลงไล่ครับ มาทอดกฐินครับ นักร้องครับมาครับหลงลงไล่ครับ
สวย
บรรยากาศนะครับ ทอดกฐินสามัคคีครับ
มัวแต่มองมัวแต่มองขาแม่นา มัวแต่มองมัวแต่มองขาแม่นา กันกลางกลางอย่างกันเทียบเลยอาแท็กซี่อยู่กลางถนนมองขาหน้าบนรถเลยชนกันเลย
โอ้โหเสียว
ช่วยแล้วมาช่วยแต่สาวเพราะไอ้ขาเขาเขาไม่พักมาสาวตา
โอ้โหดูแค่ขานี่พ่อเนี่ย
โอเคก็ไม่มี
เอาเสียงให้แล้วเอาบัตรให้พ่อแล้วกัน
บรรยากาศครับ
บัตรให้ด้วยบัตร
แห่บาไตครับ
มันใจจริงๆคนผู้หญิงพูดจริงว่าเรา นี่ละน้องนี่ละน้องคนเรา นี่ละน้องนี่ละน้องคนเรา
อยู่
ไม่เป็นเรื่องของเขาว่าเปล่าเปียกเลย
สำนักสงฆ์ครับ ทรัพย์เจริญครับ แห่กฐินแห่บาไตครับรอบ
ไม่ฉัน
ศาลาครับพระสามองค์ครับ
หาดังขาวขาวเห็นแล้วดูเฉยเฉย หาของเขาแต่ขาฉัน
มีพระสามองค์ครับ
จะด่ากันทั้งมันไม่อยากกระบาลใครเลย
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม
ใช่ เป็นคน